เปล่า
อยู่ไหนเซ็นทรัลศรีราชา รู้จักว่าเซ็นทรัลละเราอ่ะเซ็นทรัลอ่ะ เซ็นทรัลศรีราชา เอาแล้วเอาแล้วไม่ต้องไปมองตะกร้าเซ็นทรัลอะไรไม่รู้จักรู้จักตะกร้าแม่ ตะกร้าแม่มีขนมเท่านั้นเอง จะมาเซ็นทรัล ใช่ป่ะ
โอ้ จากเซ็นทรัล
เดี๋ยวเราก็ไปเอานุ่นไปหาเจ้าของโรงงานไก่อบนุ่นไปถ่ายเขานุ่น รู้เปล่า รู้ไหมคะ <laughs> ถึงเซ็นทรัลศรีราชาแล้วนะคะ เราก็ต้องพาเด็กๆมาปลดปล่อยก่อนนะ ทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนจะอื้อจะฉี่ก็จัดให้เรียบร้อยก่อนที่จะพาเข้าไปเดินในห้างนะคะสำหรับน้องหมานี้คือถ้าไม่มีรถเข็นนี่คือจะต้องอยู่ได้แค่ชั้น G กับชั้น1นะ ถ้าจำไม่ผิดส่วนชั้นข้างในนี้คือต้องให้น้องตัวเล็กนะคะ แล้วก็อยู่ในรถเข็นนะคะ พี่แจ็คค่ะ พี่แจ็คกี้จำกันได้ไหมคะ นี่คือชั้น1นะคะ ชั้น1แหละ ชั้น1ชั้น1ที่แบบน้องหมาใหญ่อย่างพาเพลินเนี่ยก็ใช้สายจูง พาเดินไปได้ไปดูได้นะคะ และสายถ่ายรูป ก็ต้องไม่พลาดมุมนี้นะ แบบบรรยากาศเหมือนดิฉันไปญี่ปุ่นค่ะ พาลูกไปญี่ปุ่นอะชักรูปกันนิดนึง <laughs> แม่โอต้องปิดเสียงนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงเสียงอะไรในห้างเนี่ย เดี๋ยวคุณมาเขาจะจับเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเอา ก็ต้องเป็นการพากย์ทับแบบนี้แหละเนาะอ่ะให้นางแบบแสนสวยของเราถ่ายรูปกับต้นซากุระ นิดนึง เอาละนะ แล้วเราก็เดี๋ยวจะ เตรียมไป เดินต่อกันในบรรยากาศของห้างนะ ดูกันไปได้เท่าที่ดูนะคะ แม่โอไม่ได้พาน้องเข้าไปเดินด้านในโซนนั้นนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจเอารถเข็นใส่แล้วก็เข็นเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามัน <tsk> คนเยอะวันนี้คนเยอะก็เลย ไม่ดีกว่าเดินแค่ชั้นนี้ละค่ะ แล้วเราก็จะไป ต่อที่อื่นกัน เห็นไหมก็เดินเดินชมชมไปเห็นไหมคะ ซ้ายขวาหน้าหลังเนาะดูไปดูตูดป้าไปเพราะคนถ่ายคือน้องเจียว อยู่ข้างหลังกับป้าจัน ถ่ายให้ดูครอบครัวเราดูก้นกันไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นการเดินห้างที่แบบอย่างเงี้ยครั้งแรกของพาเพลินนะ เพราะว่าวันนั้นไป เซ็นทรัลอีวิวนี่ก็เราแค่ดิ่งตรงขึ้นชั้นโรงหนังไปเลยเนาะไม่ได้มาเดินเฉิดฉายส่ายตูดไปมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แม่โอ๋ก็จะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าไม่ได้หัดลูกให้ถูกบังคับ ด้วยสายจูงดึงหยุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำแบบนั้นก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะ ถึงก็ลากกันเลยทีเดียว <laughs> จูงธรรมดาไม่ไหวนะคะ จ่อยมันลากแม่โอไปเดินห้างค่ะ <laughs> เรามาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเดินไปมากันสักพักหนึ่งเตรียมจะกลับแล้วค่ะ ส่วนจ่อยของเราก็จะแบบทักทายไปทั่วนะ เห็นคนไม่ได้ ยังไงถ้าใครแบบตกใจหรืออะไรก็แม่โอขออภัยไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าไปรบกวนอะไรทำให้แบบไม่พอใจก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ แล้ว ไปเตรียมตัวกลับกันค่ะทุกคน ก็อยากจะอวดว่าไปมาแล้วนะจ๊ะ เซ็นทรัลศรีราชาน่ะ ไปเหยียบมาแล้วนะจ๊ะ <laughs> ดูกันเพลินๆไปนะคะทุกคน ไม่มีอะไรให้ทุกคนดูเลย นอกจากก็เดินเดินเดินแล้วก็เดิน อ่ะ ทีนี้ก็จะเข้าลิฟต์นะ แต่ก็ชุลมุนวุ่นวายกันนิดนึงค่ะ เพราะพาเพลินเนาะ ก็คือพาเพลินน่ะ พยายามที่จะไปหาคนอื่นต่างๆ เพื่อที่จะไปทักทายเขาอะไรตลอดเวลาเลยค่ะ คือวุ่นวายมากๆ บอกเลยวุ่นมาก แล้วคือแบบ ในทีมของเราไม่ว่าจะเป็นเจียวแม่โอหรือป๊า ทุกคนพยายามบอกว่าพาเพลินดูสิดูรถไฟดูรถไฟคือมีรถไฟของเด็กวิ่งไปมาเห็นไหมคะ แต่คือพาเพลินเหรอเปล่าจ้ารถไฟคืออะไรฉันไม่สนนะ ฉันสนแต่คนเท่านั้นจ้า เอาล่ะขึ้นลิฟต์แล้ว เตรียมตัวกลับบ้านพี่เจียวได้ เห็นไหมทุกคนก็อย่างที่บอกแล้วว่าคลิปนี้คือเดินโชว์นะ แล้วก็เดินไม่โชว์หน้าด้วยนะคะ เดินโชว์หลังให้ทุกคนดูว่าเรามาถึงเซ็นทรัลศรีราชาแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือลงไปที่รถแล้วค่ะ ก็เตรียมกลับไป นั่งพักกันสักนิดสักนิดเย็นๆที่บ้านเจียวก่อน แล้วเราค่อย
ขี้เหรอลูก
ไปไหนกันต่อนะ อันนี้ก็คอยติดตามดูนะคะ
ใช่ค่ะ อะไรนะคาเฟ่แบบว่าสัตว์แปลกๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้ค่ะ ดูความจ่อยนะคะ ดูความ friendly ของจ่อยศรีพาเพลินนะคะ ดูค่ะ ดูมันค่ะ นี่ ทักทาย เขาอยู่ข้างบนนั้นก็แวะทักทายพี่ๆเขา
โหสวัสดีพี่
เห็นไหม แล้วก็จ้าไปแล้วจ้า
อยากทักทายพี่
<laughs> สวัสดีนะจ๊ะ อะไรประมาณเนี้ย
อยากทักทายพี่ๆพาเพลินอยากทักทายพี่ๆ
ฉันน่ารักไหมเธอฉันไปแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนถึงรถแล้ว เราก็แยกย้ายกันขึ้นรถนะ รถใครรถมันนะ นี่เดี๋ยวพาเพลินก็เด้งดึงขึ้นหลังรถไปเลย โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะ ถึงจะมีแค่แบบวิ่งไปวิ่งมาเดินไปเดินมา สายไปสายมาอะไรอย่างเงี้ยก็
โอ้โหรีบเก็บเลยอะป้า
ดูดูเหอะ <laughs> ดูนะคะ ช่วยดูหน่อยนะคะ
รีบเก็บเลยรีบเก็บเลย อ่า